เอ้าใครมาแอบตั้งกล้องเนี่ย เอ้าสวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูน็อตจะมาออกกำลังกายง่ายๆ อยู่กับบ้านนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ วันนี้เราจะ วิ่งอยู่กับที่นะครับ เป็นการในลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะทำเร็วๆนะครับ วิ่งนะครับ เราจะใช้ การยืนด้วยปลายเท้าเนาะ การวิ่งนะครับ ลักษณะการวิ่งนะครับ เราจะใช้ปลายเท้านะครับ เพื่อเพิ่มความเร็ว โอเคนะครับ เข้าใจการวิ่งเนาะ การวิ่งก็จะมีเคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่งด้วยความเร็วนะครับ แต่นี่เราจะอยู่กับที่ เราจะใช้การยกเข่านะครับ นะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับ โอเค นะครับ วางมือไว้ระดับเข่านะครับ นะเราจะทำง่ายๆแค่สิบครั้งนะครับสิบครั้ง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะติดต่อกันนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เริ่ม หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับหนึ่งท่าสิบครั้งง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับ ในการแตะยกเท้าไปด้านหลังนะครับ ให้สูงนะครับ เราจะใช้เอามือวาง ดีดเท้าขึ้นมานะครับ ดีดปลายเท้าขึ้นมา เห็นไหมครับ ดีดปลายเท้าขึ้นมานะครับ เราจะ ถ้าทำเร็วๆก็จะประมาณนี้นะครับ ดีดปลายเท้านะครับ เดี๋ยวดูนะครับทำด้านข้างแล้วกันเนาะ จะได้เห็นได้ชัดนะครับ ทำเร็วๆนะครับ สักห้าครั้งให้ดูก่อนนะครับหนึ่งสามสี่ห้าโอเคนะครับ พร้อมแล้วสิบครั้งนะครับ เริ่ม หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าสิบ ง่ายไหมล่ะครับ สองท่านะครับ เดี๋ยวคุณน็อตทำให้ดูนะครับ พร้อมกันเร็วๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ยกเข่าสูง เตะปลายเท้าสูงสิบครั้งสองรอบนะครับ พร้อมแล้วเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ อย่างนี้ต้องตบมือนะครับ โอเคนะครับ ท่าละสิบครั้งสองท่าเองนะครับง่ายๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูน็อตดูด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe.